ท่านผู้ฟังบาปกรรมบางอย่างหากคนเราได้กระทำซ้ำติดต่อกันไปนานๆจนเป็นนิสัย กรรมนั้นจะให้ผลแรงและก็เร็ว สามารถเห็นผลได้ทันตาในชาตินี้เลยทีเดียว ที่หมู่บ้านใกล้ภูเขาแห่งหนึ่งในเขตอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีครับ มีครอบครัวชาวสวนครอบครัวหนึ่ง มีหัวหน้าครอบครัวชื่อนายอุ่น เมียชื่อนางไข แม่ของนายอุ่นเนี่ยตายไปนานแล้วเหลือแต่พ่อ พ่อที่แก่ชราอายุมากชื่อพ่อเฒ่าแกะ ความที่พ่อเฒ่าแก่อายุมากสังขารร่างกายก็ร่วงโรยงกงกเงินเงินหูตาไม่ดี ความจำก็ปัมปัมเป๋อเป๋อหลงหลงเลือนเลือนจะอยู่จะกินก็เลอะเทอะ เวลาขับถ่ายอุจจาระปัสสาวะก็เรี่ยราดเหมือนเด็กทารก สร้างความรำคาญให้กับนายอุ่นผู้เป็นลูกชายมากเพราะว่าต้องคอยเก็บกวาดเช็ดถู ของสกปรก ที่พ่อทำตกหล่นอยู่ตามพื้นเรือนเป็นประจำ ส่วนนางไขผู้เป็นภรรยานั้นก็ยิ่งแล้วใหญ่ไม่ยอมเข้าใกล้พ่อผัวเลยทีเดียว ตั้งข้อรังเกียจบ่นว่าต่างๆนานาอย่างไร้ความเมตตาปราณี นายอุ่นแทนที่จะตักเตือนภรรยากลับผสมโรงพากันเกลียดชังพ่อของตัวมากยิ่งขึ้น จนในที่สุดอยู่มาวันหนึ่งชาวบ้านก็เห็นนายอุ่นเนี่ยเข้าไปสร้างกระต๊อบเล็กๆแคบๆอุดอู้เอาไว้ในสวนหลังบ้าน รอบๆกระต๊อบนี้นายอุ่นก็กั้นด้วยไม้ไผ่ทำเป็นคล้ายๆกับกรงไก่เล้าเป็ดอะไรอย่างนั้น ส่วนที่เป็นพื้นก็ไม่ได้ยกให้สูงแต่ว่าเอาไม้ไผ่มาสับเป็นฟากแล้วปูบนพื้นดินเลยทีเดียว จากนั้นนายอุ่นก็เอาพ่อผู้ชราของตัวไปทิ้งไว้ในกระต๊อบแห่งนั้นเพื่อตัดปัญหาเรื่องความเลอะเทอะให้หมดไปจากบ้านของตัว โดยไม่สนใจต่อสายตาและคำตำหนิติเตียนของชาวบ้านร้านถิ่นเลยแม้แต่น้อย และเมื่อมีใครในหมู่บ้านไปพูดเรื่องนี้ได้ยินถึงหูเข้า ทั้งนายอุ่นนางไขก็จะโต้ตอบอย่างเผ็ดร้อน พร้อมกับยกเหตุผลอันเป็นส่วนตัวไม่ดีของพ่อเฒ่าแก่ผู้เป็นพ่อ มาอ้างต่างๆนานาชาวบ้านก็ต้องเงียบ ได้แต่นินทาสองผัวเมียใจร้ายอยู่ลับหลัง คนแก่คนเฒ่าบางคนที่เป็นผู้ใหญ่เห็นท่าไม่ดีก็ไปตักไปเตือน แต่นายอุ่นก็ยังคงอ้างเหตุผลอย่างเดิมแล้วก็บอกว่าไม่ได้ทอดทิ้งพ่อแม่แต่อย่างใด ข้าวปลาก็เอาไปให้กินเพียงแต่แยกให้อยู่ต่างหากเพื่อความสะอาดเท่านั้น แต่เหตุการณ์ไม่ได้เป็นอย่างที่นายอุ่นแก้ตัวไว้ เพราะว่าต่อมาเมื่อชาวบ้านผ่านไปก็ได้พบภาพที่น่าสลดใจ พ่อเฒ่าแกะถูกทอดทิ้งให้อยู่ในกระต๊อบที่สกปรกเลอะเทอะ เต็มไปด้วยอุจจาระปัสสาวะไม่มีการเก็บกวาดเช็ดถูหรือว่าดูแลเอาใจใส่ จากนายอุ่นนางไขเลย ข้าวปลาพอได้เวลาก็เอาใส่จานไปวางทิ้งไว้ให้ จะกินหรือไม่กินก็ไม่ได้นำพา จนชาวบ้านที่เป็นคนเฒ่าคนแก่บางคนต้องแอบไปเก็บกวาดเช็ดถูทำความสะอาดให้ด้วยความเวทนา เพราะเฒ่าแก่ผู้น่าสงสาร ถูกลูกชายลูกสะใภ้ทอดทิ้งให้ผจญทุกข์ในสวนหลังบ้านอยู่ได้ประมาณ2 ปีกว่าๆก็ตายไปอย่างเดียวดาย ในคืนวันหนึ่ง โดยทางลูกชายและลูกสะใภ้ก็จัดการกระสบพอเป็นพิธี จากนั้นก็เผาเป็นอันจบสิ้นชีวิตที่ทรมานนั่นไป นายอุ่นและนางไขมีอาชีพเป็นชาวสวนปลูกผักและผลไม้จำพวกมะม่วงกล้วยมะละกอฝรั่งมะรุม เป็นสวนกว้างขวางเรื่อยไปจนติดกับเชิงเขา ทั้งสองเป็นคนขี้เหนียวไม่ค่อยทำบุญสุนทาน หาเงินได้เท่าไหร่ก็เก็บสะสมไม่หมด แกมักจะบอกใครๆเป็นเชิงอวดว่าไอ้เรื่องกับข้าวกับปลาของแกนั่นนะมีอุดมสมบูรณ์ไม่ต้องไปซื้อหาที่ตลาดให้หมดเปลืองเงินทอง เพราะว่าในอุ่นในแกชอบดักสัตว์ต่างๆในป่าในสวนแถวนั้นมาทำกับข้าวเสมอ ในอุ่นนี่ดักสัตว์เก่งมาก กับดักของแกมีหลายชนิดที่ใช้อยู่ประจำก็เห็นจะเป็นกับที่ทำด้วยกระบอกไม้ไผ่ มีคันโค้งๆอยู่ข้างบนมีเชือกเป็นบ่วงซ่อนอยู่ในกระบอก เวลาวางกับก็จะเอาเหยื่อเช่นซากสัตว์เล็กๆพวกหนูกุ้งปูปลา วางล่อไว้ในกระบอกหรือบางทีก็เอาพวกข้าวถั่วกล้วยผลไม้อื่นๆวางล่อไว้ภายใน พอมีสัตว์เคราะห์ร้ายชะตาขาดมาเห็นเข้า รู้ไม่เท่าทันมันก็จะยื่นหัวยื่นคอเข้าไปในกระบอกเพื่อจะกินเหยื่อ กับดักก็จะทำงาน คันไม้ซึ่งผูกเชือกตึงไว้ก็จะดีดผึ่งขึ้น กระตุกบ่วงเชือกให้รัดคอสัตว์ที่ติดกับจนขาดใจตายอย่างทรมานเพราะว่าคอหักแล้วก็หายใจไม่ออก ทุกๆวันคนในหมู่บ้านจะเห็นนายอุ่นหิ้วไก่ป่าบ้างอีเห็นมั่ง หนูกระรอกกระแตนกและงูชนิดต่างๆออกมาจากในสวน เอามาให้นางไขทำกับข้าวกินอยู่เป็นประจำตอนเช้ามืดทุกๆเช้าผู้คนในหมู่บ้านได้ยินเสียงนางไขนี่สับเนื้อสัตว์ที่นายอุ่นดักมาได้ทำเป็นกับข้าวดังโป๊กโป๊กลั่นไปเกือบทั่วหมู่บ้านเลยทีเดียว กาลเวลาผ่านไปนับสิบสิบปี ที่นายอุ่นและนางไขดำรงชีวิตด้วยการทำกรรมที่ว่านี้ พอแก่ตัวเข้าดักอะไรก็เอามากินหมด แมวก็เอา แมวป่ามั่งแมวบ้านบ้างแกกินไม่เลือก จนเป็นที่รู้กันทั่วหมู่บ้านว่า ตาอุ่นและยายไข นอกจากจะกินสัตว์ป่าชนิดต่างๆแล้วยังกินแมวอีกด้วย แมวใครหายไปก็เป็นที่รู้กันว่ามันไปติดกับตาอุ่นแล้วก็ยายไขทำเป็นกับข้าวไปแล้ว ต่อมาตาอุ่นยายไขอายุได้60 ปีเศษ ตาอุ่นก็เริ่มเจ็บป่วยกระเสาะกระแสะ แล้วก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับยายไขเป็นประจำ เพราะว่าอยู่กันลำพังสองตายายลูกเต้าพากันแต่งงานแยกเรือนไปหมดแล้ว คืนวันหนึ่งได้ยินสองตายายทะเลาะกันอีกเช่นเคย แต่ว่าคราวนี้มีการตบตีกันด้วยทุกคนได้ยินเสียงตาอุ่นร้อง พอลูกแล้วก็คนใกล้บ้านเข้าไปดูก็เห็นยายไขกำลังเอาไม้ตะพดกระหน่ำตีหัวตาอุ่นจนแตกเลือดอาบ ตาอุ่นต้องตะเกียกตะกายหนีลงมานอนหมอบอยู่ใต้ถุนบ้าน ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมายายไขก็ไล่ตาอุ่นลงเรือน ไม่ให้อยู่บ้านด้วย ตาอุ่นก็ต้องไปสร้างกระต๊อบอยู่ในสวน เป็นการชดใช้กรรมที่เคยทำกับพ่อของตัวเองไว้ ลูกเต้าตาอุ่นมี3 คนแต่ก็ไม่ปรากฏว่าจะมีใครชวนตาอุ่นไปอยู่ด้วยเลยสักคนเดียว คงปล่อยให้แกอยู่คนเดียวในสวนนั้นเรื่อยมา ไม่นานนักตาอุ่นก็ล้มป่วยเดินเหินไปไหนมาไหนไม่ได้ ได้แต่นั่งถัดก้นไปตรงโน้นตรงนี้ สภาพของแกไม่ต่างอะไรไปจากพ่อเฒ่าแกะผู้เป็นพ่อของแกมากนัก ลูกเต้าก็ไม่ค่อยได้มาดูแลเอาใจใส่ยิ่งยายไขเมียแกด้วยแล้วไม่สนอกสนใจเอาเลย คงปล่อยให้แกทรมานอยู่ในสวนคนเดียวตลอดมา คืนวันหนึ่งดึกมากแล้วคนในหมู่บ้านได้ยินเสียงตาอุ่นร้องโหยหวนอย่างเจ็บปวด ก็พากันไปดู เห็นตาอุ่นกำลังนอนอยู่ในอ้อมแขนของลูกๆโดยอาการอันน่าสังเวช เสียงร้องอย่างเจ็บปวดของแกเงียบไปแล้ว มีแต่เสียงอึกอักอึกอักแล้วก็อาการดิ้นทุรนทุราย ตาเหลือกลานปากอ้าพะงาบพะงาบทำท่าคล้ายๆหายใจไม่ออก กำลังจะขาดใจเอามือยกไปกุมลำคอทำท่าขอให้คนช่วยเหลือ ลูกๆของแกก็พากันร้องไห้อย่างตกใจบอกให้ผู้ใหญ่บ้านช่วยล้วงคอให้ เพราะว่าต่างเข้าใจกันมาคงจะมีอะไรลงไปจุกลำคอเป็นแน่ พอผู้ใหญ่บ้านล้วงลงไปก็ไม่ปรากฏว่าพบอะไรอยู่ในลำคอตาอุ่นเลยสักนิดเดียว แกก็ยังคงดิ้นทุรนทุรายต่อไป ลูกๆก็ช่วยกันจับตัวแกไว้แต่แกก็ดิ้นรนฟาดแข้งฟาดขาอยู่อย่างนั้น พยายาม อ้าปากมือก็ชี้ที่ลำคอแสดงอาการให้คนช่วย เป็นอยู่อย่างนั้นพักใหญ่แกก็สิ้นใจตายอย่างทรมาน ตางี้ถลือกถลนลิ้นจุกปากหน้าเวทนา ทุกคนก็พากันพูดบอกกรรมสนองตาอุ่นซะแล้ว เพราะว่าอาการก่อนจะตายของแกมันช่างเหมือนกับสัตว์ป่าที่ถูกบ่วงเชือกรัดคอไม่มีผิด เหตุการณ์นี้แม้จะเกิดขึ้นมานานนับ10 ปีแล้ว แต่ว่าผู้คนในหมู่บ้านนี้ก็ยังไม่ลืมนำมาเล่าให้ลูกหลานได้รับฟังสืบต่อกันมาจนกระทั่งปัจจุบัน ส่วนยายไขเนี่ยอยู่มาได้อีกประมาณ 6-7 ปีแกก็ตายตามไปอีกคน จากเรื่องที่เล่ามานี้ท่านผู้ฟัง ท่านทั้งหลายจงได้ระวังสังวรหลีกเลี่ยงจากการทำบาป เพราะบาปใดๆที่ทำแล้วเนี่ยย่อมจะติดตามมาให้ผลไม่มีใครหลีกพ้นจากผลบาปนั้นได้เลยต้องเป็นไปตามกรรมตามกฏแห่งกรรมคือทำดีก็ย่อมได้ผลดีหากทำชั่วก็ต้องได้รับผลชั่วนะครับพบกับความทุกข์ทรมานอย่างเรื่องของตาอุ่นที่ผมเล่าให้ฟังมาวันนี้ครับ เรื่องของบาปบุญคุณโทษเรื่องนี้เกิดขึ้นที่อำเภอปากช่องครับหลายปีมาแล้ว สมัยยังเป็นป่าดงดิบ ปีนั้นป่าอุดมสมบูรณ์ยังไม่ถูกทำลายอย่างเช่นทุกวันนี้สัตว์ป่าก็ชุกชุมไปด้วยกวางและอีเก้ง โดยเฉพาะนกเขาใหญ่นี่ขันเสียงไพเราะเหลือเกิน คุณปลัดคนใหม่ที่ย้ายมาจากเมืองโคราชเนี่ยเป็นนักนิยมไพร ชาวบ้านร้านตลาดทั่วไปในอำเภอนี้ก็พากันเห็นเป็นประจำทุกยามเช้า จักรยานคู่ชีพคุณปลัดคนใหม่จะใช้เป็นพาหนะ ไปต่อนกเขาครับ คุณปลัดไปต่อนกเขานำมาเลี้ยงไว้ภายในกรงส่งเสียงขันคูอยู่รอบชายคาบ้านพักประจำตำแหน่ง ปลัดอำเภอเป็นที่รู้จักกันในหมู่ชาวบ้านชาวป่า ชาวตลาดสด ภายในอำเภอนี่เขาเรียกขานว่าปลัดนกเขา ปลัดนกเขาผู้ย้ายมาคุ้นเคยกับครอบครัวของคุณกมล ที่เล่าเรื่องนี้นะครับแล้วก็เป็น เพื่อนของ พ่อของคุณกมลด้วย ซึ่งรับราชการอยู่ที่หน่วยงานแห่งนี้คือกรมปศุสัตว์ ทุกวันหยุดสุดสัปดาห์คุณปลัดผู้ย้ายมาใหม่กับพ่อคุณกมล ก็จะพากันเดินทางท่องไพรตระเวนเที่ยวป่าเดินทางเข้าไปพักตามหมู่บ้านแล้วก็ค้างแรม ตั้งแคมป์ไฟพักผ่อน พร้อมทั้งครอบครัวกันเป็นประจำ การเดินทางเข้าป่าค้างแรมตั้งแคมป์ไฟระหว่างคุณปลัดคนใหม่กับครอบครัวของพ่อคุณกมลเนี่ย ทุกวันหยุดราชการสุดสัปดาห์ดำเนินติดต่อกันถึง4 ปีเต็มๆถึงได้ยุติลงด้วยความเศร้า ก็เพราะว่าคุณปลัดคนใหม่นั้นล้มป่วย คณะนายแพทย์ผู้เยียวยารักษาคุณปลัดที่ล้มป่วยครั้งนี้ ไม่ทั้งตัวคุณปลัดเองแล้วก็พ่อคุณกมลซึ่งรักใคร่คุ้นเคยกันมาก จะสามารถวินิจฉัยค้นหาสาเหตุของอาการป่วย อย่างฉับพลัน ค้นยังไงก็ค้นไม่เจอคุณปลัดต้องนอนซมอยู่กับที่ คุณปลัดล้มป่วยนอนอยู่ที่เดียวขยับกายพลิกซ้ายหันขวาช่วยตัวเองไม่ได้ นับเป็นเวลาแรมปีก็สร้างความทุกข์ให้กับครอบครัว จากที่ร่วมทางเข้าไปท่องไพรกว้างอ้างแรมอยู่ในกลางป่าตลอดเวลาถึง4 ปีเต็มนะ ทั้ง ตลอดทั้งเขตปกครองของอำเภอแห่งนี้ ทีนี้มาต้องนอนซมอยู่กับที่ ด้วยอาการที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน เดิมรูปร่างค่อนข้างเป็นคนเจ้าเนื้ออ้วนท้วนสมบูรณ์สูงใหญ่ จู่ๆก็ล้มป่วย แขนขาเคลื่อนไหวไม่ได้เดินพยุงตัวเองไม่ได้ขาก็ลีบเล็กลงไปพร้อมกับแขนสองข้างก็ช่วยตัวเองไม่ได้ พ่อของคุณกมลก็เฝ้าวนเวียนไปเฝ้าไข้เยี่ยมเยียนไต่ถามถึงอาการป่วยครั้งนี้ ต่างก็ทบทวนถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา เกือบ4 ปีเต็มๆที่ตระเวนเที่ยวล่องตระเวนเที่ยวค้างแรมในป่ามาด้วยกัน การสนทนาก็ทบทวนถึงเหตุการณ์ในท่ามกลางป่านี้เอง วูบหนึ่งของภวังค์ในอดีตก็ผุดเกิดภาพแห่งความทรงจำ คุณประหลัดถึงกับร้องไห้ ขอร้องให้พ่อของคุณกมลระดมลูกๆหลานๆของพรานป่า ให้พากันออกไปตระเวนไปทุกหนทุกแห่ง ที่อดีตเนี่ยคุณประหลัดเข้าป่าไปหยุดพักค้างแรม ก็เพื่อค้นหา เต่าครับเต่า คุณประหลัดท่านทบทวนความทรงจำตอนที่เข้าป่าคราวนั้น ภาพในภวังค์ก็ผุดขึ้นมาปรากฏให้เห็นถึงตัวคุณประหลัดเองได้สร้างกรรม มันเป็นกรรมที่ได้สร้างไว้กับเต่ามันเป็นเต่าทุ่งตัวขนาดเขื่องที่คุณประหลัดได้ไปพบ แล้วก็มีเจตนาจะนำมาเลี้ยงที่บ้าน ไปเจอมันในขณะที่ค้างแรมอยู่ในป่า แต่ว่าก่อนจะเดินทางออกมาจากป่าคุณประหลัดท่านก็ลืมสนิท เวลาที่ล่วงเลยผ่านมาแรมปีไม่เฉพาะเหตุการณ์ที่คุณประหลัดได้สร้างกรรมไว้กับเต่า แม้แต่ป่าแห่งนั้นคุณประหลัดก็จำไม่ได้ลืมสนิทเช่นเดียวกัน ตรงนี้ภาระหนักก็เลยตกอยู่ที่พ่อคุณกมลที่ต้องระดมลูกๆหลานๆที่อยู่ในระหว่างการศึกษาเป็นหนุ่มเป็นสาว เดินเข้าป่าไปตระเวนเที่ยวค้นหาทุกหนทุกแห่ง ที่ในอดีตที่ผ่านมาคุณประหลัดแล้วก็พ่อคุณกมลได้พากันเดินทางเข้าไปตั้งแคมป์ พ่อคุณกมลไม่เคยอยู่ติดบ้านในวันหยุดราชการ นำทางคณะค้นหาเต่าที่คุณประหลัดได้ลำดับเหตุการณ์ ให้ฟังพอเป็นเขาบริเวณ ที่จะตระเวนคลำด้นดันเที่ยวค้นหา ใช้เวลาถึง1 เดือนเต็มๆผ่านไป เสร็จแล้ววันนั้นก็มาถึงคณะตระเวนป่า ก็พากันกลับออกมาจากป่าพร้อมกับเต่าตัวนั้นที่ใครได้เห็นแล้วสุดที่จะกลั้นน้ำตา เต่าอยู่ในสภาพอดอาหารหิวโซตีนทั้งสี่แห้งเหี่ยวลีบไม่มีเรี่ยวแรงจะเคลื่อนไหว เต่าตัวนั้นมันถูกลืมสนิทตัวมันถูกจับอัดไว้แน่นตะแคงตัว อยู่กับง่ามกิ่งไม้ขนาดใหญ่ เป็นเวลาแรมปีที่เต่าถูกคุณประหลัดจับตะแคงตัวอัดอยู่กับง่ามไม้ขนาดนั้น เต่าอดอาหารจนผ่ายผอม ตีนทั้งสี่หนังเหี่ยวย่นลีบเล็กไม่มีเรี่ยวมีแรงช่วยตัวเองไม่ได้ ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่คุณประหลัดท่านได้ล้มป่วย คุณประหลัดพอได้เห็นเต่าที่ท่านได้สร้างกรรมไว้ก็ไม่สามารถจะกลั้นน้ำตาได้ มอบหมายคณะสัตวแพทย์ในหน่วยงานของพ่อคุณกมลนะ ไปปฐมพยาบาลเต่าตัวนั้น โดยท่านประกาศยอมทุ่มเทเงินทองทรัพย์สินทั้งหมดของท่านอย่างไม่เสียดายเพื่อช่วยชีวิตเต่าตัวนี้ วิชาสัตวแพทย์อันทันสมัยพร้อมกับเวชภัณฑ์ปฐมพยาบาลอย่างทุ่มเทของคณะสัตวแพทย์ระดับปริญญา ในเวลาไม่ถึง2 เดือนเต่าตัวนั้นก็กลับคืนสู่สภาพสมบูรณ์เป็นปกติ สามารถเคลื่อนไหวช่วยตัวเองหากินได้อย่างปลอดภัย ในขณะเดียวกันกับที่คุณปลัดที่ล้มป่วยก็หายวันหายคืนจนเป็นปกตินะ คุณกมล จำเหตุการณ์ในวันนั้น ได้ยานพาหนะเดินป่า2-3 คันเดินทางออกจากที่พัก แล้วก็มีครอบครัวข้าราชการ พ่อค้าภายในตลาดสดประจำอำเภอร่วมเดินทางไปด้วยคณะใหญ่ หลังจากได้ทำบุญบ้านเลี้ยงพระเสร็จสิ้นลงในเช้านั้นณที่ทุ่งหญ้าอุดมสมบูรณ์ภายในป่าอันเป็นที่อยู่ของเต่าที่น่าสงสาร ยานพาหนะก็พาคณะเดินทางนำเต่าที่น่าสงสารไปปล่อยในแหล่งอาหารที่สมบูรณ์และปลอดภัย ในนาทีที่สัมผัสกับป่าเหมือนกับได้คืนมาสู่อิสรภาพ และที่สำคัญก็คือการได้มาซึ่งชีวิตใหม่ เต่าที่น่าสงสารก็คลานต้วมเตี้ยมหายลับเข้าไปในชายป่า ชีวิตใหม่ไม่ใช่เฉพาะแต่เต่าที่น่าสงสารเท่านั้น แต่หมายถึงชีวิตของปลัดด้วย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอปากช่องเมื่อปีพ.ศ. 2500 ปลัดก็ได้ชีวิตใหม่มาจากการสร้างกรรมไปตามวิถีโชคดีนะ ที่หลังจากได้รับวิบากผลของกรรมแล้วคุณปลัดท่านได้ไถ่บาป ด้วยการปฏิญาณว่าจะไม่ล่าสัตว์ป่าไปตลอดชั่วชีวิตของท่านเลยทีเดียวนะครับ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ